วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกล่องสุ่มกันนะคะ แต่ว่าขอเอากล่องนี้ก่อน ส่วนลาบูบูค่อยเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวเอาวันนี้ก่อน ตรงนี้นะคะก็คือมีน้องเป็ดค่ะ มันจะสุ่มให้เรามาเอง นะคะ มันก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นตัวพิเศษนะ แล้วมันก็จะสุ่มมาให้เราเองเป็นตัวน่ารักนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าได้ไหมแล้วน่ารักไหมค่ะ ทั้งหมดนะคะมี6กล่องค่ะ 2กล่อง มาแกะกันเลยค่ะ ดูซิจะได้ตัวอะไร ที่ได้นะคะก็คือ เป็นตัวนี้ค่ะทุกคน นี่ น้องเป็นตัวนี้ สีครั้ง ที่สองจะได้ตัวอะไร นี่น้องติดกาว นี่ค่ะ รักมาก น้องคือตัวนี้นะคะ เป็นตัว ที่น้องใส่ห่วงยางลูกเป็ด ตัวที่3กันเลยค่ะ ดูสิกล่องที่3จะได้อะไร นั่นก็คือตัวเจ้าหญิงน้องนี่เองนะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู นี่ นี่ค่ะมันคือรูปนี้น้องกำลังเต้นระบำอยู่ กล่องที่4ดูสิกล่องที่4จะได้ตัวอะไร หนูว่ากล่องตัวสุดท้ายต้องเป็นพิเศษแน่ นั่นก็คือ นี่น้องชุดเป็นอย่างนี้ เหลืออีก2กล่องนะคะ เรายังไม่เจอสีเขียดเลยค่ะเพื่อนๆมาลุ้นกันค่ะว่า กล่องไหนจะได้สีเขียดนะคะ แกะไปเรื่อยๆกว่าจะเจอสีเขียด ยังไม่ใช่สีเขตอันนี้คือ เป็นเครื่องโทรศัพท์นะคะ คน นี่ค่ะ ท้ายดูสิเขาจะได้ไหมแต่หนูว่าต้องได้แน่ๆค่ะ จะได้สีเข็ด หรือจะเป็นรูปดอกไม้ เลยเป็นรูปดอกไม้นะคะนี่ น้องเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้ ไม่ได้สีเขียน เราก็จะมาแกะตัวน้องกันเลยค่ะ ตัวน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวน้องเป็นอย่างนี้ค่ะ น้องน่ารักมาก นี่อันนี้ก็สวมใส่หัวมันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นด้านใต้ของคอน้อง นี่น้องน่ารักมากพอน้องใส่แล้วนี่ค่ะ นี่น้องก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ เรามาใส่ชุดให้น้องกันเลยค่ะ อันนี้คือหมวก มาต่อกันครั้งที่แล้วไม่จบเพราะไปเรียนพิเศษก่อนมาต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่อุปกรณ์ให้น้องกันค่ะ น้องครบหมดแล้ว น้องน่ารักทุกตัวเลยค่ะ น้องมาใส่กล่องฝุ่นจะได้ไม่เลอะ กล่องเล็กนิดนึงนะคะ หน้าน้องก็เลยบูบี้ไปหน่อย ฝากกดติดตามช่องซองต์ซ่าพาเที่ยวด้วยนะคะ